สวัสดีเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ครับ วันนี้มา My Singing Monsters ต่อนะครับ ตอนอยู่ผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะ อยู่ที่เกาะ เป็นขนขนนกนะ เพื่อนๆนะครับ คล้ายๆขนนกยูงนะ แต่มองใกล้ๆก็เหมือนลูกกระตาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีจะงอยจะงอยสีออกส้มๆเหลืองๆนะ แกว่งไปแกว่งมา มีเห็ด มีเห็ด อยู่ที่เกาะอะไรเอ่ย มีเห็ด มีเห็ดนะครับ <laughs> มีเพื่อนๆบอกว่าพี่ดูเกาะนี้แล้วหิวเห็ดเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะ Fairy Island นะครับ ลูกกระตานี่เขาปิดอยู่นะ เกาะ เกาะอื่นนี้ก็มีเขาก็จะมีแบบลืมตาบ้างนะครับ หรือว่าเป็นแบบลูกกระตาโบๆนะครับ แต่เกาะนี้นี่ต้องบอกว่าเขาหลับตานะครับ น่าจะหลับอยู่แล้วก็ขนตางอนนะ ขนตาเป็นสีม่วงๆนะครับ หรือว่าเขาใส่หน้ากาก เป็นหน้ากากใช่ไหม คล้ายๆหน้ากากทักซิโดอะไรประมาณนั้นใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เรามารับน้องใหม่กันดีกว่านะครับ เกาะนี้แบบเสียงแบบ อื้ออึงนะ เสียงอื้ออึงนะครับ <laughs> ตัวตัวนี้ไอ้น้องตัวเล็กนี่เขาน่าจะชอบนะครับ โดนตีไปตีมานะ ทำไมกล่องไม่ตีเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงมนุษย์หิมะนะครับ น้องมนุษย์หิมะนะครับอ๋อนี่เพื่อนๆ อันนี้ลักษณะของเสาไฟนะครับนี่เนี่ย ก็จะเป็นตั้งแต่โคนเสาก็จะเป็นขนสีออกม่วงๆนะครับ แล้วก็มีเถาๆนะครับ แล้วก็ช่วงโคนเสาตรงเนี้ย โคนโคนคบเพลิงนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆขนนกยูงนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะเพื่อนๆนะครับ ไปรับน้องใหม่ครับ ลักษณะไข่ก็ มีเห็ดนะ สีออกฟ้าๆนะครับ เทาๆฟ้าๆ ออกโทนสีนั้นนะครับ มีเห็ดสองดอกนะครับ แล้วก็ไข่ก็มีแง่งๆอยู่ไม่รู้ข้างล่างคืออะไรนะครับ ไปฮะเป็นกองหินนะครับ มนุษย์หิมะนะครับ แล้วก็ น้องขลุ่ยนะ ใช่ไหมเนี่ยน้องขลุ่ยนะครับ ตัวกากบาท อันนี้น้องเห็ดเหรอ เป็นเห็ดแล้วมีสองหัวนะครับ แคน แคนโทเรล แคนโทเรล <laughs> ดูแต่สีสีคนละสีกับเห็ดในเกาะนะครับ โอ้ ขออนุญาตไปรับก่อนนะครับ ว้าว หูเก้าชั่วโมงครับ ตอนนี้ผมที่ผมเอาออกมานี่ผมน่าจะพยายามผสมกับ มนุษย์หิมะอยู่แน่ๆเลยนะครับเอาอีกรอบนึง เอ้ย สิบหกชั่วโมง ติดแน่ๆเลยนะครับ เพราะตอนนี้ตัวที่ขาดอยู่อะนะครับ นี่เป็นตัวนี้นี่เป็นมนุษย์หิมะ เป็นไฟแล้วก็เป็นน้องขลุ่ยนะครับ ก่อนจะถึงตัวซีเบตนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงตัวน้องน้องใหม่แล้ว โอ้มีท่าแบบเอ้ยมือเขาเหรอ ผมว่าน้องตัวด้านขวานี้ เขาน่ารักกว่านะ ตัวด้านซ้ายที่ผมว่ารู้สึกเหมือนเขาจะดื้อๆยังไงไม่รู้นะครับ หรือว่าเป็นมือเขาอีกมือนึง ตัวด้านขวานี้หน้าตาเขาลอกแรกมากเลยนะครับ แต่ดูแบบใส่ซื่ออะ ตัวตัวซ้ายเหมือนแบบหน้าตาออกดื้อๆหน่อยนะครับ รอฟังเสียงก่อนนะเพื่อนๆ ผมชอบน้องสี่ตัวยูเวยูเวนี่มากเลยนะครับสีสวยมากเลยนะครับ เออแต่บางตัวเขาเวลาวางบางตัวเขาก็ร้องบางตัวเขาก็ไม่ร้องหมายถึงว่าแบบต้องลองสลับกันนะครับ เมื่อกี้เห็นมีร้องมาแค่จังหวะเดียวเอง น่าจะหลังจากมนุษย์หิมะร้องนะครับ เสียงเบสแน่นมากเลยนะ โอ้เสียง บอกแล้วตัวตัวไหนที่หน้าตาบองแบวจะเสียงก็จะอย่างนี้ตลอดเลย วันนี้แววเหรอ <laughs> เขาร้องวันนี้แวววันนี้แววนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมเหลือเพชรอยู่สองเองนะครับพอดีมี ช่วงนี้เขาจะมีตัวของเอ่อ โหดูดิ แต่ผมไม่มีเพชรซื้อแล้วอะมีน้องมีน้องไฟด้วยนะครับเห็นปะ ช่วงนี้เขามีแบบเอามาลดราคาขาย ห้าเพชรห้าเพชร ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลย ชำแหละไปสักเกี้ยงหมดแล้วนะแต่ไปซื้อไว้ที่เกาะอื่นนะครับ พอดีอยากได้ตัวเอ่อน้องปุกปุยนะครับ ลายสตรอเบอรี่น่ะพอดีมีเพื่อนๆเขามาคอมเมนต์แล้วก็ ผมก็เลยไปซื้อเลยนะครับ พอรู้ข่าวนี้ผมก็ จัดการไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช้เพชรกระทุ้งไว้แล้ว ตอนนี้หนึ่งอยู่เลเวลหนึ่งนะครับ นะครับ ผมขอป้อน ขึ้นเลเวลสี่ดูขนาดสักนิดหนึ่งนะครับ ไหนดูซิตัวใหญ่ๆเราจะขนาดไหน โอ้ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะ ลองหัน อ่าฝั่งนี้ดีกว่านะครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เห็นไหม วันนี้แววนะครับ โอโล วันนี้แวววันนี้แววนะครับน้องเห็ดนะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monsters นะครับพยายามกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ พยายามเล็งหาตัวแบบตัวพิเศษพิเศษ พยายามผสมอยู่นะครับยังไม่ค่อยติดเลยนะเพื่อนๆแนะนำบอกว่าให้ซื้อเสาไฟไว้เยอะๆนะครับ ผมมีเสาไฟเยอะนะแต่ไม่มีใครจุดให้เลยนะครับ <laughs> เสาไฟมีเยอะนะไม่มีใครจุดให้เลยนะครับ ตอนนี้มีเพื่อนอยู่สองท่าน เนี่ย ไปผมไปจุดไฟให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับ จุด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 น่าจะอยู่ที่เกาะแพน ผมผมซื้อเสาไฟไว้ทุกเกาะเลยนะ โอ้นี่เขาก็จัด skin ไปแล้วนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะน่าจะสิบเพชรนะครับ จัดมาแล้วสองตัวนะครับ ว้าว เป็นที่เรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ แล้วก็ คอมเมนต์คอมเมนต์ติชมไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับ Winnie wow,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  Winnie wow. Winnie wow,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  Winnie wow. Winnie wow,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  Winnie wow. Winnie wow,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  Winnie wow.